เกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
อันเนี้ยถามจริงๆอาจารย์เชิญครับ
สวัสดีครับ
สร้างหรือเสก
สร้
แค่ไม่กี่
<laughs>
าง
เดือนเองแบบโหทำไมมันต่อเติมเยอะขนาดเนี้ย
คือเราทำเราทำให้มันดูดู
เร็วมาก
สมบูรณ์
ครับ
คือจริงๆบ้านถ้าเป็นเทปเดิมที่อาจารย์เคยมาตอนต้น่ปี
ใช
มันเหมือนบ้านร้างและมันเหมือนบ้าน
มันมีความสะพรึง
สะพรึงกลัวแล้วก็ทรุดโทรมปวกกิน
เล็กๆ ดูเหมือนเล็ก
อ่าเราก็เลยคิดว่าเราได้ช่างมาทำแล้วช่างก็เริ่มทำใช้คำว่าบูรณะจนสวยงาม
ๆครับ อืมอืม ครับ
โซนเนี้ย เป็นโซนทำมาใหม่เพราะว่าเราคิดว่ามันมันมันเป็นพื้นที่ที่ถ้าเราทำเป็น
อืม
ระเบียงออกมาเนี่ยน่าจะสวยใต้ร่มไม
อ่า
ใต้ร่มไม้มอง้เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
นอนเล่นอ่านหนังสือตรงนี้นะทุยมีความสุข
อืม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับบอยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบอยสวัสดีครับ
ใครไม่เชื่อกูเชื่อ อี พี พิเศษครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ก็คือพิธีประกอบการยกเสาเอกของบ้านคุณบอยบ้านท่าน้ำนนท์นะครับซึ่งเป็นพิธีที่หาดูได้ยากเชื่อว่าคนรุ่นใหม่คงไม่เห็นพิธีแบบนี้กันได้ง่ายๆนะครับสั้นกระชับได้ใจความเอาแต่ครีมครีมอ่ะถามเจ้าบ้านก่อนพิธีกรรมเมื่อประกอบสักครู่สงสัยอยากจะถามอะไรอาจารย์ไหม
ค่ะ ตอนแรกติดต่ออาจารย์ไปอาจารย์บอกว่าคุณบอยบ้านคุณบอยมีของดีอยู่แล้วหลังนี้ไม่ต้องทำก็ได้
ครับ
เราก็เลยบอกว่าแต่เรารื้อบ้านหลังนึงเพื่อจะสร้างบ้านใหม่
ครับ
ถ้าจะทำอาจารย์คิดว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะว่าเรา
ครับ
ชีวิตคนคนหนึ่งอะเนาะอาจารย์
อยากทำให้ดี
คง คงขึ้นเสาเอกได้ไม่กี่หลัง
<laughs> ถูกครับ
บางคนทั้งชีวิตขึ้นเสาเอกได้ครั้งเดียวหรือบางคนไม่มีโอกาสได้ขึ้นเพราะไม่มีตังค์
ครับอืม
ทีนี้เราก็เลยมองว่าบ้านเราครอบครัวเรามีโอกาสได้ขึ้นเสาเอก
ครับ
ถามว่าก่อนหน้านี้เคยเคยเคยมีบ้านไหมมันเป็นบ้านจัดสรรมันเป็นบ้านที่เราไปถึงก็คือซื้ออยู่เลย
อา สำเร็จรูป
คราวนี้เราจะมีโอกาสได้ได้ตอกเสาตอกเสาขึ้นเสา
สร้างด้วยมือตัวเอง
สร้างด้วยอ่าสร้างด้วยสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ก็เลยปรึกษาอาจารย์อาจารย์น่ารักมากคุณบอยไม่ต้องทำก็ได้บ้านคุณบอยมีของดีอยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าคุณบอยอยากทำทำฉบับย่อๆเพราะว่าอะไรเราเคยเห็น
ใช่ครับ
มีบายสีอลังการ
หกชั้นเก้าชั้นสิบสาม
มี
<laughs>
ชั้น
พราหมณ์มาสวด
ครับเครื่องบวงสรวง
แล้วก็โอ้โหเครื่องบวงสรวงเยอะแยะแต่วันนี้
หลายหมื่น
วันนี้เอาตรงๆนะเครื่องบวงสรวงก็เยอะแต่ด้วยความที่เทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยแม่ค้าในออนไลน์เยอะ
ครับ
ออนไลน์
แยะไปหมดสั่งซื้อปุ๊บมาหมดเลย
ครับ อืม สะดวกสบาย
ทีนี้ อยากให้อาจารย์พูดให้ คุณผู้ชมที่ชมเนี่ยได้เข้าใจหน่อยว่าบอยบอยก็อยากรู้ด้วย
ครับ
เสาเอกมีการขึ้นเสาเอกมีทำเพื่ออะไร
คือจริงๆคนรุ่นสมัยโบราณปู่ย่าตายายเนี่ยเบื้องต้นเลยนะครับต้องบอกว่าเขามีความเคารพในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่หรือความกตัญญูต่อแผ่นดิน
อืม
ฉะนั้นเวลาที่เราจะไปทำบ้านอยู่อาศัยที่ไหนก็ตามเพื่อให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งอยู่จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นดังนั้นความเชื่อในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็เลยดอกไม้ธูปเทียนใจที่บริสุทธิ์ใจที่ศรัทธาแล้วกราบไหว้เท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับอืม
แต่ก็เอาสิ่งที่มีตามอัตภาพ
อ่า
อื
มีจะสังเกตเสาเอกเนี่ยเขาจะมีต้นกล้วยมีต้นอ้อยมีบางทีก็มีหมากพลูมีผลไม้
ม
ครับ
ขนมหวานเท่าที่จำเป็นดอกไม้ตามกำลังศรัทธาหรือกำลังทรัพย์ไม่ได้วุ่นวายมาก
ครับ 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 ครับ
แต่ก็ไปค้นหาในเรื่องที่เป็นมงคลให้กับชีวิตอย่างเช่นไม้มงคล
อ่า ถั่วงา
ถั่วงานะครับใบไม้
ใบไม้
ที่เป็นสิริมงคลที่มีชื่อที่เป็นความร่ำรวย
ครับ
วันนี้มาครบเลยนะอาจารย์
อย่างเช่น อย่างเช่นเงินทองนาคอะไรต่างๆนานา
ไม้ชัยพฤกษ์กันเกลาทองหลาง
ก็ มันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่ปลุกขวัญกำลังใจให้กับคนที่สร้างบ้านนั้น
ครับ ครับ
ได้มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้มีความร่ำรวยเงินทอง
อื
ครับ
มีความสุขกายสบายใจ
ม
ครับ
ฉะนั้นพิธีกรรมต่างๆไม่สำคัญเท่ากับใจที่บูชาที่บริสุทธิ์
ใจ
อืม
ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน
ดังนั้นวันวันตอนนี้บอยพิมพ์มาเนี่ยบอยกังวลเลยเอ๊ะอาจารย์ตกลงหนูจะทำยังไงมันจะถูกมันจะผิดยังไงคือจริงๆต้องบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีผิดนะบอย
ฮะ อ่า ครับ อ่าเอาเอาใจเป็นหลักใช่
ถามอาจารย์อาจารย์
ใช่
ไหมครับ
เราเราเรายังไงดีอะแล้วเลิกเป็นยังไงอะเขาทำตอนไหนยังไงคือ
ใช่
อ่า
กังวลไปหมดแต่วันนี้
ครับ
อ่า
ที่อาจารย์ทำพิธีเมื่อสักครู่นี้ใช้เวลาสั้นมากแล้วก็ใช้คำว่าเหมาะกับยุค
ครับ
อ่
สมัย
ครับ
ของที่อาจารย์ให้จัดเตรียมก็ไม่ได้วุ่นวายหายาก
า อ่า
แล้วที่สำคัญก็คืออันนี้ชอบส่วนตัว
อ่า ชอบ ชอบจุดไหน
ชอบส่วนตัวคืออาจารย์ก็คือไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
อ่า
แล้วอาจารย์ก็คือใช้พระรัตนตรัยนี่แหละในการ
อ่า
ครับ
ที่จะนำชีวิตนำทางในการสร้างบ้าน
ใช่
ครับ
และอาจารย์ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอ่ะ
อ่า
ครับ
เนาะ
ครับ
เมตตาดูแลพวกเราอันนี้ก็คือง่ายๆอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆ
ครับ
ใจความครีมครีม
แต่แต่สำคัญมากกว่านั้นนะก็คือเรื่องของฤกษ์ผานาทีเรื่องของโหราศาสตร์เป็นเวลาที่สำคัญมาก
ครับ อ่า ครับ
เวลาที่ให้ให้ทำเสาเอกหรือพิธีมงคลเนี่ยมันต้องเลิกวันที่ดีที่สุดเพราะมันเป็นชีวิตเขาเขาต้องดีเขาต้อง
อ่า
อื
อ่า
เริ่มต้นใหม่ได้ประสบความสำเร็จ
ม
ครับ
ฉะนั้นฤกษ์ที่ให้คุณบอยวันนี้เขาเรียกว่าฤกษ์มหาสิทธิโชค
โห
โอ้โห
โชคลาภที่เป็นประสิทธิยิ่งใหญ่สำเร็จเนี่ยสำเร็จรุ่ล่วงด้วยดี
ครับ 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 ครับ
บอกคุณผู้ชมได้มา ยี่สิบเก้า เมษายน
ใช่ครับ
ฤกษ์ของอาจารย์คือ เก้าโมง
มหา ห้า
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 สิบเก้า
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 นาที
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 เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าไงรู้ป่ะ
ฮะ
คุณบอยฝนมันตกผมอะอยากให้ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ชุ่มฉ่ำ
อ่า
ฤกษ์มงคลขอให้ร่มเย็นชุ่มฉ่ำขอให้มีฝนตกและพอถึงทำพิธีขอ
ลมเย็น
ฝนตกจริงๆ
ให้โปรยปลายแค่เหมือนพระพุทธมนต์พรมพรมน้ำลงมาจากฟ้าแล้วเมื่อจบตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่อะไม่มีไม่มีฝนแล้ว
อืม แต่ตอนทำพิธีฝนตก
ก็ ตกแบบเหมือน
ก่อนหน้า
ปล่อยปล่อยประพรมน้ำมนต์
เหมือนเหมือนเหมือนพรมน้ำมนต์อ่ะ
ใครไม่เชื่อ
กูเชื่อ นี่ไงเพราะตอนแรกตกแบบว่าเก้าโมงครึ่งมันยังตกหนักอยู่เลย
<laughs> เรายังเมื่อกี้ตายหาจะทำได้ไหมวะ
บอกว่าเธอแล้วแล้วมันจะทำได้เหรอนี่เก้าโมงครึ่งอ่ะฝนยังตกอย่างกับฟ้ารั่ว
ฮะ
พออาจารย์มาถึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเก้าโมงห้าสิบยกของออกไปตั้งตั้งตั้ง ฝนปลอยเหมือนคือยืนไม่เปียก
ฝนปรอย อ่า
เหมือนอาจารย์บอกพรมน้ำมนต์
อ่า
ใช่ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บพิธีสิบโมงกว่าฝนไม่ตกแล้วตอนนี้ไม่ตกแล้วจ้ะคุณใครไม่เชื่ออย่างที่บอกนะคะกูเชื่อนี่แหละเออ
อ่า ครับ เชื่อโอเคอาจารย์ครับถามอีกนิดนึง อี พี ที่แล้วเรามาดูมีเสาค้ำบ้าน
ครับ
เสาค้ำบ้านกับเสาเอกเนี่ยมันเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงครับ
ไม่เหมือนกันครับเสาเอกคือเสาที่เป็นเสาหลักของบ้านแกนกลางบ้านที่จะทำให้บ้านมีความมั่นคงมีความสิริมงคล
อ่าครับ ครับ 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 ครับ
ต่างกันเสาค้ำบ้านคือค้ำสำหรับให้บ้านนี้มีความอยู่ยั่งยืนถาวร
ครับ
มีความมั่นคง
อืม ครับ
ไม่เหมือนกัน
ต่างกัน มันไม่ได้ปัก
ครับ ครับ
ลงบนพื้นดิน บนพระแม่ธรณี ผมจะย้ำอีกทีว่าพิธีเรื่องเหล่านี้ถ้าดูเลือกผานาทีเก่งในทางโหราศาสตร์นะครับ เราจะสามารถเลือกเวลาที่ดีที่สุด
อืม
ให้คนที่อยู่ที่ทำพิธีเนี่ยมีความมีความศรัทธาก่อนเบื้องต้น
ครับ
ผมเห็นร้านแต่เช้าฝนตกหนัก เมื่อกี้ทีมงานก็ถามว่าอาจารย์
อ่า กังวล
จะเลื่อนไหม
ใช่
ไหวไหมเนี่ยจะไปทำบุญทำข้างนอกจะเปียกไหมบอกใจเย็นๆเดี๋ยวก็หยุด
อ่า
เนี่ยผมมีความมั่นใจในเรื่องผานาทีมากในเรื่องโหราศาสตร์ถ้าคุณเรียนรู้เรื่องพวกนี้จะมีประโยชน์แล้วก็สร้างศรัทธาให้คนที่อยู่ในในบ้านหลังเนี้ย
ครับ ฮะ ครับ
มีความมีความสบายใจว่าอ๋อฉันทำพิธีถูกต้องละ
ครับ ครับ
ต่อให้หมอคนไหนมาทักทำไม่ถูกไม่บอยก็จะไม่ต้องสนใจ
แล้วคุณผู้ชมฟังบอยก่อน พี่กราฟพี่กราฟเราอยากขึ้นเสาเอก อาจารย์ยังไงปรากฏคุยไปคุยมากันเนี่ยอาจารย์มาทำพิธีจนเสร็จเนี่ยเพิ่งรู้นี่คือเสาเอกครั้งแรกของท่านอาจารย์พรหมยานปกติไม่เคยขึ้นให้ใครเลย
ใช่ นี่ จะ
ฉันได้แบบว่าอ้าวอาจารย์แล้วหนูหนูเป็นภาระให้อาจารย์หรือเปล่า
ไม่เลยยินดี
อาจารย์บอกว่าคุณบอยจะได้เป็นที่หนึ่งเป็นอันดับแรกเป็นเอก
นี่ จะแอบวางยาบอยละเป็นลูกศิษย์อาจารย์มาเกือบยี่สิบปี
ยังไงคะ
ทั้งตื้อทั้งขอร้องทั้งอ้อนวอนให้บวงสรวงให้กราฟผมขอเถอะผมขอเถอะผม
ไม่ทำ
เออผมไม่ทำ
แล้วทำไมอาจารย์เมตตาบอยอะคะ
คือจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่โชคดีของบอยนะเพราะว่าเป็นปีที่ผมเนี่ยเก็บตัวมาเกือบสิบกว่าปีแต่ปีนี้ผมรู้สึกว่าวิชาความรู้ความสามารถที่ผมมีอยู่เนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมอยากจะเผยแพร่ให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันมีรากเหง้าที่มันมีความจริงอยู่ ถ้าคุณศึกษาเรื่องโหราศาสตร์เรื่องความเชื่ออย่างถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย
อ่า
มันจะมีชีวิตมีประโยชน์กับชีวิตคุณให้เจริญรุ่งเรืองมาก
มันแฝงไปด้วยปรัชญานะอาจารย์เนาะ
เหมือนเก่งบวกเฮงแล้วเจริญรุ่งเรืองเหนือกว่าบุคคลอื่น
อืมอืมคำนี้สำคัญนะ
ครับ อืม
ครับ
บางคนดาราบางคนสวยไหมนะอาจารย์สวยนะนี่อยู่ในวงการมานานเนาะดาราบางคนนางเอกบางคนพระเอกบางคนเฮ้ยคนนี้ทำไมมันหล่อจังเลย
ครับ ครับ
นางเอกคนนี้ทำไมมันสวยจังเลย
แต่ไม่ดัง
เล่นก็ดีแต่ไม่ดังเพราะ
อืม
อืม
ครับ
ฉะนั้นเก่งไม่พอเนาะอาจารย์มาต้องเฮงด้วยเนาะ
ใช่
ต้องเฮงด้วย
ใช่
พิธีเมื่อกี้อาจารย์มีอันหนึ่งที่บอยสังเกตเห็นเนาะช่วงที่บอยเอาค้อนตอกแก่นไม้ลงไปไม้มงคล
ครับ ครับไม้มงคลเก้า ชนิด
ใบไม้มงคล
ครับ
พืชพันธุ์ไม้มงคล
ครับ
เขาเรียกเมล็ด
เมล็ดพันธุ์พืช
เมล็ดพันธุ์พืชอาจารย์ทำอะไร
ถั่วงา
ถั่วงา
อยู่อ่ะเหมือนอาจารย์ตั้งอธิษฐานอะไร
บริกรรมคาถา
อายะอะไรบางอย่าง
ก็คือพุทธมนต์นั่นแหละ คาถาที่ผมใช้หลักๆก็จะเป็นคาถาเงินล้าน
เงินล้าน
พระคาถาเงินล้าน ซึ่งก็เป็นคาถาที่ครอบคลุมจักรวาล
ครับ
จะให้ผลโชคลาภเงินทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเพราะคาถา
ครับ ครับ
อืม
เงินล้านอ่ะเงินแสนไม่เอาเราจะเอาเงินล้าน
เอาเงินล้าน
เอาเงินล้าน
ก็ถือว่าเป็นคาถาที่สูงสุดแล้วในเรื่องของโชคลาภและประสิทธิผลในเรื่องของความร่ำรวยนะครับ
ในคาถาเงินล้านนะบอย มันจะมีคาถาสะท้อนกลับ
ใช่
สะท้อนกลับคือการคนคิดไม่ดีกับบอย
โอ
ใครคิดไม่ดีกับบ้านหลังเนี้ยกระเด็นออกไปหมดเลย
ของไม่ดี้ต่าง
อืม
คาถาเรียกลาภให้ได้เร็วๆ
ๆครับ
คือลาภจะได้อยู่แล้วให้ได้เร็วขึ้น
ใช่ ครับ
คาถาเงินแสน
ใช่
คาถาเงินล้าน
โอ้
ครับ
ครบหมดครอบครอบจักรวาล
ลดมาก
ซึ่งเต็มรูปแบบ
ปรึกษาไม่ผิดคน
<laughs> อ่ะก็ถามแทนคนที่ซื้อบ้านจัดสรรอาจจะไม่ได้มีกำลังหรือว่าไม่ได้มีดวงที่โชคดีที่จะต้องได้ซื้อบ้านที่เป็นที่ดินและลงเสาเอกเหมือนบอย
ครับ ครับ
คนที่ซื้อบ้านจัดสรรที่ไม่มีโอกาสได้ลงเสาเอก จะมีพิธีกรรมหรือว่ามีเคล็ดที่จะเสริมมงคลให้เปรียบเสมือนการลงเสาเอกได้ด้วยตัวเองไหมครับ
อันดับแรกต้องเชื่อก่อนนะ
อ่า
เราเชื่อและศรัทธามันจะนำมาสู่การบูชาที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
และมีผลสำฤทธิ์เป็นมหัศจรรย์
ครับ ครับ
คนที่ซื้อบ้านสำเร็จรูปนะฮะบ้านจัดสรรมีคอนโดคอนโดทาวน์เฮาส์ต่างๆเนี่ยคงไม่ไปตอกเสาเอกกันแน่ๆ
ครับ อ่า
เออไม่รู้อ่ะอืม
แต่เราสามารถเลือกวันได้คุณบอย
วันเข้าบ้านใช่ไหม
วันที่เป็นฤกษ์มงคลอย่างเงี้ยถ้าก็สมมติอะสมมติคุณบอยเป็นคอนโดนะเนี่ยอันนี้ไม่ต้องตอกเสาเอกเราแค่ดอกไม้ธูปเทียนถ้าเรามีรูปพระอยู่แล้วมีหิ้งพระในคอนโดเล็กๆอยู่แล้วหรือมีพระอยู่ตั้งอยู่ตรงห้องนอนหัวโต๊ะอะไรก็แล้วแต่ไหว้ตอนนั้นเลยเวลา เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีสมมตินะฮะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้นับแต่นี้เป็นต้นไปให้ชีวิตเราเนี่ยมาตั้งหลักตั้งฐานในคอนโดหลังนี้ทาวน์เฮาส์หลังนี้
อืม
บ้านหลังนี้เช่นเดียวกันแต่ถ้าดีกว่านั้นนะ
ครับ
ผมแนะนำว่าในเมื่อคุณสร้างบ้านซื้อบ้านเป็นแสนเป็นล้านได้เนี่ยหาเลิกวันเวลาที่ดีเป็นมงคลและนิมนต์พระ
ครับ ครับ
มาพร้อมกับการขึ้นบ้านใหม่
อืม
ไม่ต้องตอกเสาเอกไม่ต้องทำพิธีบวงสรวงใหญ่
ครับ
วันแรกที่
ครับ
เท่านั้นก็ถือว่าเป็นสิริมงคล
เข้าบ้านเลย
ครับ
นะ
วันที่เข้าบ้านอย่างสมบูรณ์ดีกว่านะ
อ่า
อ่า
วันที่ตกแต่ง
อาจจะขน
วัน
เรียบร้อย
ของไปก่อนไม่เป็นไร
ที่คิดว่าจะมาอยู่ที่นี่อย่างถาวรละ
แล้วไปอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่เลือกวันที่เราจะทำบุญใหญ่ของบ้านหลังนั้นเป็น
อ่า
อ่า
หนึ่งวัน
ครั้งแรกใช่
คือ โบราณก็ถึงมีคำว่าเลิกผานาทีไง
อ่า
มันสำคัญมาก
ครับ
อาจารย์และอาจารย์รู้ไหมว่าแม่ตะเคียนเนี่ยที่อาจารย์เป็นคนทักท่านแรกตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะ
ครับ
ให้โชคให้ลาภมากลูกค้าบางคนเนี่ยนะมาบอกคุณบอยคุณบอย
ใช่ อืม ครับ
มีผู้หญิงใส่ชุดไทยอยู่ข้างบนพี่มองขึ้นมาเห็น
อืม
เราก็บอกอุ้ยไม่มีหรอกครับ
อืม
จริงๆมีชุดไทยอยู่ข้างบนพอเราพูดไปพูดมาพี่รู้พี่ทักคุณนะเพราะพี่รู้ว่าเป็นแม่ตะเคียนท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเขายิ้มต้อนรับคุณตลอดเวลานะ
อืม
เขา
<laughs>
อ่าแล้วอาจารย์
รัก
ครับ
บอยก็ถูกหวยเกือบทุกงวดตั้งแต่วันที่อาจารย์มา
อืม โอ้โห <laughs> ไม่อยากบอกเลยว่า
งวดแรกที่อาจารย์
อี พี ที่เราออกไปครั้งแรกอ่ะบ้านบอยออกเลขตรงๆเลยนะครับ
ใช่
ใช่ใช่เห็นใน Facebook อยู่
ใช่
สั่งซื้อ
แล้ว
อืม
ลอตเตอรี่ไว้
เมื่อเมื่อสงกรานต์นะอันนี้พูดได้เนาะเมื่อสงเมื่อสงกรานต์ก็อัญเชิญแม่ตะเคียนสองต้นเนี่ยลงไปข้างล่างไปพรมน้ำ
อ่าได้
ครับ
ไปปิดทอง
อืมอืม
ไปอยู่ริมน้ำไปกราบสักการะแล้วก็ให้
ครับ
ญาติพี่น้องมาสักการะท่านเราก็ยืนมองปึ๊บ หนึ่งสี่สาม
อืม
แล้วเราก็บอกทุกคนเราก็บอกทุก
จริงเหรอ
อืม
คนพิมพ์เข้าไปในใน Facebook ไปดูเลยหนึ่งสี่สามแล้วงวดต่อมาก็ออกหนึ่งสี่สามจริงๆแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปบอกทุกคนว่าเมื่อคืนฉันฝันนั้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด
<laughs> อืม
นะเธอฉันฝันหนึ่งแปดเจ็ดแม่ตะเคียนมาบอกฉันหนึ่งแปดเจ็ดอีเนี่ยไม่ได้แทงแต่คนที่ได้รับสารจากอีฉันแทง
ทั้งหมด
ถูกกันทั่วหน้า
เขาก็ถูกคือท่านให้โชคบ่อยมาก
<chuckles>
อาจารย์ขอคำถามสุดท้ายอันนี้บอยน่าจะชอบ
ครับ
อะไรอ่ะ
<laughs> อาจารย์ดูให้หน่อยสัปดาห์ที่จะเนี่ยเจ็ดวันต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้านกับบอยและบ้านหลังนี้บ้าง
ผมดูยาวๆเลยดีกว่า เพราะเคยบอกบอยแล้วว่าตั้งแต่มาบ้านหลังเนี้ยผมมีความรู้สึกอบอุ่น
อ่า
แล้วก็มีรับรับรู้ถึงเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สื่อสารได้บางอย่างว่าท่านชอบแล้วก็มีความเอ็นดูเมตตาคุณบอยมาก ผมก็จะบอกคุณบอยเสมอคุณบอยทำไปเถอะบ้านหลังนี้ต่อไปจะเจริญรุ่งเรือง
อ่า
และเป็นที่รักใคร่สว่างไสวกับผู้คนที่เข้ามาและพบเห็น ต่อไปก็จะเป็นสถานที่เรียกว่าแลนด์มาร์ค คือเป็นจุดนัดพบของคนทั่วไป
อ่า ครับ
ทั้งในและก็ต่างประเทศ
ครับ
ดังนั้นในอนาคตไกลจะบอกว่าบ้านหลังนี้ก็เจริญรุ่งเรืองแน่นอน
อืม
อืม
ครับคุณบอย
ครับ ใครไม่เชื่อกูเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้พูดครั้งนี้เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้เทปก่อนต้นปีอาจารย์ก็พูด
ครับ
เสา
ตามหลักศาสนาพุทธเนี่ยเวลาที่เขาลงเขาลงเสาเอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าฝังลูกนิมิต
เสาร์นี้ก็มี
ครับ
เสาร์นี้ก็มี
แต่ที่เนี่ย เหมือนกับเขาฝังเป็นเสาแบบเสาทองนิมิตอ่ะคือเพื่อให้บ้านหลังเนี้ยคนที่มาอยู่อ่ะจะจะต้องเจริญรุ่งเรือง
อืม
อาจารย์มันดีใช่ไหมคะ
มันดีครับมันดี
มันไม่ได้หลอนใช่ไหมคะ
มันดี
ไม่ครับไม่เลย เพราะสิ่งที่เห็นผมเห็นเสาทุกเอาจริงๆนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมเข้ามาบ้านหลังเนี้ยเสาตะเคียนผมเห็นแล้วแต่เสาตะเคียนผมเฉยๆแต่ผมเห็นเสาทุกเสาเนี่ยสว่างไสวเหมือนทองคำ
อ่า โอ้ยบอยดีใจด้วยบอย
ดีใช่ไหมคะ
เฮ้ยเราขนลุกจริงๆบอยเราขนลุกทั้งตัวเลย
ดีมาก
และสิ่งที่อาจารย์พูดเรื่องโควิดน่ะอันนี้ย้ำนะคะโอ้ยดูแล้วขนลุกไปหมดคืออาจารย์ทำนายและทำนายแบบว่า record ไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้น
เราไม่เคยลบไลฟ์ทิ้งเลย
ตอนนี้อาจารย์กลายเป็นว่าบอยเนี่ยมีบุญมากหลายคนเพื่อนฝูงบอกคุณบอยแกมีบุญมากเลยอาจารย์พรหมยานทำไมเมตตาบอยเลยปกติท่านไม่ไปไหนเลย
ครับ ใช่ใช่
ท่านไม่ไปบ้านใครเลยเราบอกโอ้ยเราก็ถือว่าโชคดีอ่ะเราก็โชคดีแล้วอาจารย์เมตตาเราแล้วเมตตาเราแบบว่าแบบที่สุด
ใช่
แบบที่สุด
นางนางไลน์มาพี่กราฟทำไมอาจารย์เมตตาบอยขนาดเนี้ย
โอ้
<laughs> เกรงใจจังเมตตาจนเกรงใจนางบอก
คือทักไปตอนแรกไม่คิดว่าอาจารย์จะมาทำพิธีให้
อ่าอ่า
ครับ
อาจารย์บอกเดี๋ยวผมมาและเซอร์ไพรส์คือผมขึ้นเสาเอกให้คุณบอยเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมแต่ว่าโอ้โหมีของอยู่แล้วว่าคือศึกษาไว้หมดแล้วว่า
อ่า เออ เออ
โอ้ขอบคุณอาจารย์นะฮะขอบคุณอาจารย์ฮะ
ยินดีครับยินดีครับขอให้เจริญรุ่งเรือง
งั้นเตรียมตัวรับทรัพย์เตรียมตัวรับทรัพย์จากทั้งเมืองไทยและเมืองนอก
ขอให้มาเถอะเรายินดี
ครับ
เปิดเปิดกระเป๋าเปิดถุงเงินไว้ใหญ่
ต้อนรับอยู่แล้ว โอ้
<laughs>
ขอตอนนี้ให้โควิดไปอย่างที่อาจารย์ทำนายเถอะนะว่าปลายปีจะไปอ่ะถ้าปลายปีไปปั้งเดี๋ยวมันมาเอง
ครับ ใช่ ครับ
ๆอ่า
เออ
อื่นใดนะครับพึ่งเทพพรหมพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งพ่อแม่พึ่งคำทำนายแล้ว ต้องพึ่งตัวเองเหมือนพี่บอยทำอันนี้คือ
ถูกต้องครับ ใช่
key to success เลยนะอาจารย์เนาะ
ผมเชื่อว่าปีหน้าฟ้าใหม่ เราจะมาเยี่ยมบ้านบอยอีกครั้งหนึ่งนะ หวังว่าตอนนั้นเราจะเห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้
เนาะ คนล้น
โอ้อาจารย์มาแล้วอาจารย์จะมาดูอะไรอาจารย์ก็ดูให้บอยไปหมดแล้วอาจารย์ก็
คนไม่เดี๋ยวจะขอมาช่วงคนเต็มๆใช่
<laughs> จะมาดูความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้
อาจารย์ช่วยมาเป็นช่วยมาเป็นแขกมากินอาหารบ้านบอยบ้าง
เอางี้บอย อาจารย์กราฟคิดคอนเทนต์ได้ตอนนี้เลยมาตอนคนเยอะๆมาตั้งไพ่เลยมาตั้งตัวแล้วก็ดูไพ่พรหมยานให้คนละสามคำถามเพื่อพิสูจน์ความแม่นให้ลูกค้ามาถามเลยคนละสามคำถามดีไหม
<laughs> ถูก <laughs> เดี๋ยวจะมีกิจกรรมพิเศษ
เออเอาไหม
เออขอให้อาจารย์นัดกันดีไหม
ได้
นะแบบพิเศษแบบลอยกระทงอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้โอ้เนาะน่าสนใจโอเคครับนี่ก็คือ
ได้ได้ได้ยินดียินดี
อี พี ใครไม่เชื่อกูเชื่อกับบ้านโบราณท่าน้ำนนท์อายุร้อยกว่าปีของคุณบอยช่องวันอีกครั้งหนึ่งอ่ะถามคำถามสุดท้ายสุดท้ายหลายคำถามนะตอนนี้บ้านท่าน้ำนนท์พร้อมเปิดรับลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง
เราพร้อมหมดแล้วเราเปิดทุกวัน
ครับ
สองช่วงเวลาคือ สิบเอ็ดโมงเพื่อทานเที่ยง
ครับ
แล้วก็ห้าโมงเย็นเพื่อทานค่ำแต่ประเด็นคือช่วงนี้โควิด
อืม ครับ
อ่า
ทุกคนก็ซาซาไปแต่เชื่อว่าหลังจากโควิดไปหมดแล้วหรือ
อืม
อ่า
ว่าเบาแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
มาที่เนี่ยปลอดภัยเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีแอร์เราเป็นลมแม่น้ำ
อืม ถูกต้อง
เราเป็น outdoor แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือมาแล้วคุณจะอบอุ่นหัวใจไปกับสายน้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ
ท่ามกลางบรรยากาศบ้านไทยริมน้ำโบราณเราก็รักษาบ้านหลังนี้เอาไว้อย่างอย่างที่ดีที่สุดเหมือนกับที่
อืม ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขาขอไว้
อ่า
อืม
เราก็ทำให้บ้าน
อย่ารื้ออย่ารื้อใช่ไหม
อย่ารื้อเราก็ไม่รื้อเราก็ดูแลท่านดูแลให้สวยงามแบบนี้
อ่า
ครับ
ก็เรียนเชิญถ้าไม่ห่วงโควิดก็มาได้เลยบ้านท่าน้ำนนท์ขออนุญาตนะคะบอกเบอร์ได้ไหม
ได้เลยบอก
ได้เลย
อ่าบอกว่า
ได้ทุกช่องทาง
ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สอง สอง สองแล้วก็ Line แอดนะฮะเป็นแอดแบบ โอ เอ มีตัว แอทไซน์ข้างหน้า
ครับ
เอ็น โอ เอ็น สองสี่หกแปด
ได้ครับ
อ่าเอ็น โอ เอ็น สองสี่หกแปด ง่ายๆเลยค่ะ
เตรียมตัวรับโทรศัพท์ไปให้ดีนะบอย
ตอนนี้ทุกคนก็โทรมา
เราเตือนคุณแล้ว
ทุกคนก็โทรมาแล้วก็ถามว่าเออ โควิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาไม่กลัวเขาก็มาทานก็มีลูกค้าโต๊ะสองโต๊ะทุกวันแล้วมีลูกค้าจากรายการใครไม่เชื่อกูเชื่อนี่แหละ
อ่ะจริงเหรอ
อ๋อมัดไหนเขาดูเสาแปะทองอยู่ตรงไหนคะ
<laughs> จริงเหรอ
ไหนอ๋อมีมาเหมือนกันมีมาเหมือนกันก็เรียนเชิญใครอยากมาเห็นอยากมาสัมผัสบรรยากาศอย่างที่อาจารย์พูดไว้ว่า
ดีใจจังเลย
ครับ
ลงสิ่งดีๆมีคาถามีเวทมนต์ดีๆในอดีตเป็นสายขาว
อ่า
อ่าเขาทำแบบให้บ้านหลังนี้มาแล้วอบอุ่นแล้วชื่นชอบเนี่ย
อืม ครับ
ก็ลองมาสัมผัสดูเป็นยังไง
เป็นยังไงมาสัมผัสดูนะครับโอเควันนี้ขอบคุณบอยมากนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณ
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 ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับบอยยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณอาจารย์มากที่เมตตาบอยนะคะขอบคุณครับ
ครับอย่าลืมนะครับพบกับคอนเทนต์ดีๆพบกับคอนเทนต์ความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่เป็นวิชาที่บรรพบุรุษของเราได้ถ่ายทอดได้สืบทอดมาให้แบบนี้ได้เป็นประจำทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ของเดือนในใครไม่เชื่อกูเชื่อครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับว่าอาจารย์พรหมยานมาลงเสาเอกให้เนี่ยครับทำพิธีให้อะครับ
อ่ะย่ารู้สึกว่าดีนะ มันมันบอกไม่ถูกอ่ะย่าก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันในความใจในใจของย่านะย่าปลื้มใจดีใจอะไรอย่างเงี้ยย่าขนลุกนะ ตอนทำพิธีอ่ะย่าขนลุกเลยอ่ะ แบบว่ามันบอก มันบอกความรู้สึกที่ว่ามันตื้นตันมันแบบว่าได้อาจารย์ที่ดีๆมาทำมาลงเสาให้อะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะเพราะเนี่ยรีบมาจากเชียงใหม่เลยเพราะลูกบอกว่าอาจารย์จะมาตั้งตั้งให้ คราวที่แล้วฟังที่ไม่ได้มาแต่ว่าฟังที่บอยพูดนะคะก็รู้สึก หนึ่งอาจารย์นี่ดูแม่นเพราะว่า แม่ก็อยู่ที่นี่มาหลายปีจนย้ายอยู่เชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ดีใจมากเลยอ่ะมีความสุขมากมีความสุขมากเลยค่ะที่อาจารย์มาทำให้ เช้านี้ ขนลุกเลยค่ะมันไม่เคยคิดจะเป็นอย่างว่ามีความสุขขนาดนี้
สามสอง อ่ะ
เนี่ยบอยถามว่าในบ้านนี้ยังมีอะไรเป็นของดีอยู่นะมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ผมพูดเรื่องโหราศาสตร์การวางเลือกขานาทีไว้ที่นี่นะฮะที่เขาลงเรื่องของ ดวงของบ้านหลังนี้ไว้
โห
โห
บอยบอยเคยเห็นแผ่นนี้มาก่อนไหม
เคยเห็นแต่เราไม่รู้มันคืออะไรเราเลยวางไว้ตรงนั้นมันเคยอยู่ตรงนั้นเราเลยวางไว้ตรงนั้น
อ่า
ชมกล้องหน่อยครับ
อาจารย์ช่วยอธิบายตัวเลขให้ฟังหน่อยครับ
นี่ไงเจ็ดสามเจ็ดเห็นไหมฮะ
ผ่านไหนเลย
มันจะมีความเกี่ยวพันกับเจ็ดสามเจ็ดอย่างเงี้ย มันมีเลขเจ็ดเลขสามอยู่เขาลงดวงบ้านหลังนี้ไว้ฉะนั้นอันเนี้ยถ้าถ้าทำบ้านเสร็จแล้วผมว่า
อ่า
เออไปติดไว้ตรงหลังสมมุติว่าทำแม่ตะเคียนเสร็จนะฮะไปติดไว้ตรงตรงกลางของตรงกลางจุด center เลย
อ๋อ
อันนี้เป็นไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะติดอย่างเดียว
แล้วบังเอิญอาจารย์ก็เหมือนมีอะไรดลใจให้ไปหยิบดูเนาะ
แล้วข้างหลังข้างหลังคืออะไรอาจารย์เป็นยันอ๋อ
เป็นยันครับเป็นยันเรื่องเกี่ยวเขาเรียกถ้าถ้าเปิดเนี่ยผมเชื่อว่าตัวนี้น่าจะเป็นยันมหาเศรษฐี เก็บให้ดีหรือจะหวงแต่ต้องล็อกไว้แล้วมั้ง
เก็บให้ดี บอยต้องเอาไปเข้ากรอบอีกรอบหนึ่ง
ไม่กล้าไม่รู้เรื่องเลยคือเห็นเราเห็นอย่างนี้แหละ
การไว้
โชว์หน่อยโชว์
คือใบเห็นไหมไม่เห็นเนี่ยมันคือโบราณมากข้างหลังก็ปวกกินแล้วนะชื้นเฉอะแฉะไปหมด แล้วมันอยู่ตรงนั้นเราก็เลยไม่กล้าทิ้งเพราะเราเห็นว่ามันเป็นดวงแต่เราไม่รู้ว่าดวงอะไรเราก็ไม่กล้าทิ้งไงแต่อาจารย์คงบอกอาจารย์เขาบอกเลยเป็นดวงบ้าน
เห็นไหม
ใช่
งั้นเก็บดีๆ
ก็แล้วแขวนไว้ได้ไหมล่ะ
แขวนไว้กลางบ้านก็ได้
เออในแขวนเดี๋ยวเราแขวน
จุดไหนที่เป็นจุดเด่นๆของบ้านก็ได้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราแขวนไว้อย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
เนี่ยเอาให้หันหน้าเข้า
ได้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
น้ำเลยใช่
อย่าให้หาย
โอเค
ไม้ตะเคียน
รอสิ
เสาบันไดเนี่ยบันไดทั้งหมดเป็นไม้ตะเคียนหมดเลย
เป็นไม้ตะเคียนหมดเลยใช่ไหมนี่คือไม้ไม้เก่าหมด
เป็นไม้ตะเคียน คือจริงๆอ่ะช่างก็พูดว่าบ้านหลังเนี้ยช่างไม้ในยุคโบราณเนี่ยเขาสร้างบ้านตามลักษณะคุณลักษณะและจุดเด่นของไม้แต่ละประเภท
รอ
เช่นไม้พื้นใช้อันนี้ไม้ฝาใช้อันนี้ไม่ใช่ว่าไม้สักดะ
รอ มันเลยทนใช่ไหม
อ่ะอย่างไม้อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยบันไดเนี่ยอันนี้คือไม้ตะเคียนนะเนี่ย
ทนมาก อืม
มันมีความแข็งมันมีความเหนียว
แล้วปวกเปิกไม่กินอะเนาะ
ใช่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 
จะถามแม่ว่าคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างที่
อันนี้ห้องวันทอง
ใช่แล้วก็เลียนแบบอ่ะมันเป็นห้องเรือนไทยไง
เนาะ ตามกระแสอันหนึ่งที่ชื่นชมบอยคือตามกระแสตลอด
ไม่อันเนี้ยเป็นฝาโบราณนะพี่กราฟอันเนี้ย
ฝา เขาเรียกว่าฝาประกลใช่ป่ะ
ฝาประโกนฝาประโกนช่างไม้
นี่คือฝาแต่ดั้งเดิม
ร้อยปี
โห
ร้อยกว่าปีช่างพูดเลยบอกว่าอันเนี้ย ถ้าสมมุติว่าหรือก็คือเอากลับมาแบบเดิมไม่ได้แล้ว แล้วจริงๆมันมีหย่องมันมีหย่องเดี๋ยวให้ดูหย่องนะบ้านนี้มีความสวยงามเรื่องหย่อง
ก็เลยรักษาไว้ เหยาะหย่อง
หย่องหย่องคืออัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเจ้าของบ้านที่มีศักดินา
อ่า อ่า
บ้านเรือนไทยไม่ใช่ทุกคนจะสร้างบ้านเรือนไทยได้ และบ้านเรือนไทยสร้างมา มันแพงในอดีตก็คือคนที่อยู่บ้านเรือนไทยมันก็ต้องมีคนมีตังค์ถูกป่ะ
อ่า
และ ศักดิ์ชั้นยศของเจ้าของบ้านจะระบุก็คือหย่อง เดี๋ยวพาไปดูหย่องหย่องจะเป็นตัวระบุระบุว่าบ้านเนี่ย
ได้
บ้านหลังเนี้ย
คือเจ้าขุนมูลนายระดับไหน
เจ้าของเนี่ย ระดับไหน
โอเค
แกะสลักร้อยปีนะนี่คือหย่อง
โห
หย่องร้อยปีสังเกตเห็นลายไม้ไหมพี่กาบนี่คือลม
อ่าอ่า
ฟ้าฝนลม
ปลายไม้ขึ้นหมดแล้วอะใช่โดนแดดโดนฝนโดนลม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้คือ ร้อยปีที่แล้วประมาณปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบ
อ่า โห
เนี่ยนี่คือหย่องหย่องมีมีหลายอันมากมีทุกอันเลยของใต้หน้าต่างเนี่ย